สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ใช่ไหมคะ มีป่าไม้ ภูเขาทะเล แม่น้ำ น้ำตก ป่าชายเลนต่างๆนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ประโยชน์ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ใช่ไหมคะ และก็เป็นแหล่งอาหารนะคะ และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย นี่ก็คือประโยชน์ของธรรมชาตินะคะ เรามาทบทวนสระเอือกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สระเอือ กอเอือ เกลือ จอเอือ เจือ ตอเอือ เตือ บอเอือ เบือ รอเอือ เรือ เด็กๆอ่านได้แล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ เก่งมากๆเลย Kru Elly ขอฝากงานเล่มนี้นะคะ ร่องรอยการเรียนรู้หน้า ยี่สิบสี่ ค่ะ บวกเลขสองหลักนะคะ นี่เลยนะคะ หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานค่ะ ใบงานมีสองแผ่นนะคะ สองใบ ใบแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาทนะคะ ทับรูปภาพประโยชน์ของนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น รูปที่หนึ่ง นี่ฉีดสารยาฆ่าแมลง ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ ต่อไป ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว กากบาทตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ กากบาทเลย ตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่ มีอยู่สองรูปนะคะ ระบายสีด้วยนะคะ ส่วนแผ่นที่สอง ระบายสีธรรมชาติให้สวยงามเลยนะคะ ภูเขาแม่น้ำและก็สัตว์ต่างๆนะคะ Kru Elly ฝากไว้ด้วยสองแผ่นนะคะ และก็หนังสือแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยนะคะ หน้าแปดหน้าเก้าเลยนะคะ อ่านสองหน้าเลย เรื่องกอไผ่ใบหนานะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ฝึกอ่านด้วยนะคะสำหรับห้อง B นะคะ ห้อง B ทักษะคณิตศาสตร์เล่มนี้เลยนะคะ หน้าที่สิบกับสิบเอ็ดค่ะ จำนวนมากกว่านะคะจำนวนมากกว่าแล้วก็จำนวนน้อยกว่านะคะมากกว่าไปหนึ่งจำนวนน้อยกว่าไปหนึ่งจำนวนนะคะสองหน้านะคะสิบกับสิบเอ็ดสำหรับวันนี้นะคะ Kru Elly ขอจบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย